เม็ดพันธุ์อะไรก็ได้ ใส่ไปเลย เอาใส่เมื่อฝนลง แล้วมันก็งอก แล้วมันก็ขึ้น ปีหน้าค่อยเปลี่ยนยอด ได้ไหม แบบนี้รอดไหม ตอนนี้จะเอาพันธุ์อะไรใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่า กระบวนการเรียนรู้สำคัญนะครับ เลือกวิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมก็สำคัญนะครับ ตอนนี้มาเอาทางแม่สะเรียงนะครับ สั้นๆ เพราะ ผอ.ช้างว่าแม่สะเรียงตายหมดไหม ครูเก่งบอกว่าไม่ตายนะครับ ห้วยเกี๋ยงน้อยที่ตายเนี่ยผมจะเล่าให้ เพราะว่าแม้แต่ครูยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ พี่อุไร ก่อนที่ผมจะทำโครงการนี้ ผมไปปลูกป่าชุมชนก่อน ผมขนกล้วยป่ากล้วยอะไรขึ้นไปเป็นพันๆ ต้นไปปลูกเพื่อทำฝายปลูกต้นไม้ ประมาณ 300 กว่าไร่ ประกาศเป็นเขตป่าชุมชน เอาชาวบ้านปลูกป่า เพื่อให้มีน้ำมาเลี้ยงเรือนเพาะชำในความคิดครูนี่แหละนะครับ ตอนนี้ผมบอกไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วว่าบ้านห้วยเกี๋ยงต้องมีน้ำให้ได้นะ ผมคิดว่าอีก 2-3 ปีไม่น่ามีปัญหานะครับ แล้วมันจะเป็นป่าผืนสุดท้ายที่แถวนั้น เพราะนอกนั้นเป็นไร่อะไรนะ มะเขือเทศหมดแล้ว มันจะเหลือป่ากศน. อยู่ตรงนั้นแหละ เป็นป่าเฉลิมพระเกียรติด้วยพระบารมีของพระองค์เนี่ย 350 ไร่ แต่ว่าจริงๆ ก็ 200 กว่าไร่ใช่ไหม 260 ไร่นะครับ อ๋อ ครูเก่งเอาสักนิดดิ ปลูกยังไงมันถึงรอดหรือโม้นะครับ เอาหน่อย
ครับ ขนขึ้นไปแล้วเนี่ย มันไปจบตรงที่ว่ามันไม่ถึงโรงเรียนครับ ต้องมาแบกเอาก็เหมือนของครู <laughs> เพราะว่ากองสุมห้วยเฮียะนี่มันจะต้องไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็มันคล้ายๆ กับว่าต้นไม้เนี่ย ตอนไปถึงอ่ะมันยังไม่ตายหรอกครับ เพราะเราเก็บพักไว้ เก็บพักไว้ก่อนที่บ้านชาวบ้าน ในสวนของชาวบ้านนั่นแหละครับ ใกล้ๆ กองสุม แต่ที่มัน แล้วก็ค่อยๆ ทยอยขนขึ้นไปครับ แล้วมันชาวบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยว่าง เขาไม่ได้ว่างทุกวันนะ เราขอเขาสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ วันละสองเที่ยวก็คงได้อยู่ครับ ก็ช่วยกันขนขึ้นไปครับ กองสุมก็ แต่มันมีปัญหาที่เขาก็ไม่ไหวที่จะไปเกี่ยว แล้วจะทำยังไง ถ้าช่วงนี้มันจะต้องรอด ต้องรอดอะ รอด หมายถึงว่าการอยู่รอดของต้นไม้ต้องมี ก็คือพากันไปล้อมรั้ว ทุกห้าคนที่ร่วมโครงการครับ ก็ไปช่วยกันคนละวันคนละวัน ทำรั้วกัน ก็กองสุมก็ล้อมรั้วกัน ห้าคนนี้ก็ล้อมรั้วกันหมดครับ หมูแพะก็เข้าไม่ได้ละ แล้วก็มีการติดตามผล ก็มีตายบ้าง ก็ไปปลูกเสริมอีก
ตั้งแต่ต้น ปลูก 100 ต้น ตาย 1,000 ต้น นะครับ ไอ้ที่คิดจะปลูกข้างหน้าก็ตายไปเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายก็ต้องเรียนรู้ว่าต้องล้อมรั้วนะครับ สุดท้ายต้องเรียนรู้ว่าต้องค่อยๆทยอยขน เพราะฉะนั้นวันที่เรามาเสวนาวันนี้เพื่อไม่อยากให้พวกเราทำผิดพลาดอีกหลายๆครั้ง ป่าไม้ส่ายหัวกศน. เอาไป 1,000 ต้นรอบแรก ตายหมด รอบที่สองยังมีหน้าไปขอเขาอีก พี่อุไรผมเตรียมกล้าไม้ไว้ประมาณ 2-3 หมื่นต้น หมดเลยนะฮะ เขาเอาไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปปลูกเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารีบเลือกวิธีการตกลงกับชาวบ้านแต๊ๆ สูจะเยียะอย่างใด สูจะล้อมรั้วกาเอาแป๋งเสวียนรอบเนาะ จะหดน้ำอย่างใดวิธีใด จะปลูกต้นไหนก่อน แต่ครูดำแนะนำเลยว่าให้เพาะในพื้นที่ให้มากที่สุด ขนไม้ข้างนอกไปให้น้อยที่สุดนะครับ ยกเว้นไม้เกษตรที่เราจำเป็นต้องขนขึ้น แล้วไม้เกษตรวิธีการที่แนะนำเช่น ปลูกต้นสต๊อกมันก่อนไหม แล้วเขาเอายอดพันธุ์ไปเปลี่ยนนะครับ แบบนี้ฝึกกระบวนการขยายพันธุ์พืชไปด้วยนะครับ เรือนเพาะชำต้องตั้งตรงไหน ไม่ใช่ว่าตั้งตรงไหน ผอ.จี้ตรงนั้นก็ตั้งตรงนั้น ผมเห็นนะครับ แล้วก็ผอ.ช้างก็ไปสั่งลูกน้องรื้อรั้วนั้นออกนะครับ แล้วก็ไม่สั่งใส่ไว้คืน ดีนะมันยังกินใบนะครับ มันไม่กินต้นหรือกินต้นไม่รู้ ต่อหน้าผอ.ไม่พูด พิธีเปิด นายอำเภอมา
ข้ามหัว เดินข้ามหัวผมได้ครับ
อ๋อ ครับ ครับ เข้าใจครับ เอาละครับ ตอนนี้พี่อุไร ถึงคิวพี่อุไรในรอบไฟนอล <laughs> ผมยังทราบว่ามีอีกอย่างหนึ่งคือฟักข้าว พี่อาจจะพูดถึงประโยชน์ของมันบ้างก็ได้นะ เพราะลูกน้องผมเนี่ย อย่างคุณตูนไม่กินหรอกนะ ผลมงผลไม้เนี่ยนะครับ หน้าตาแบบนั้นเนี่ย มะขามป้อมอะไรแบบนี้พอ คือเดี๋ยวนี้มะขามป้อมเขาก็รับซื้อนะครับ เอาไปทำน้ำมะขามป้อม ขายที่ศูนย์ภูฟ้า เชื่อไหมว่ามะขามป้อมยังมีหลักสูตรการเก็บมะขามป้อม ไม่ใช่ขึ้นไปฟันๆ น่ะ ต้องมีหลักสูตรการเก็บอีก กศน. มันเก่ง แต่เก่งว่า แต่มันมาตายตอนปลูกเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าไปเพิ่งเปิดหลักสูตรเก็บมะขามป้อมนะ ยังไม่รู้จักหลักสูตรปลูกมันนะครับ นะ จะเพาะมันยังไง เมล็ดมันออกยังไง ต้องเรียนรู้ ตอนนี้พี่อุไรจะพาเราไปรู้จักอย่างอื่นที่น่าสนใจ หรือว่ามีแนวโน้มที่น่าสนใจนะครับ อย่างมะขามป้อม หรือว่ามีพืชชนิดไหนที่มันสามารถทำได้โดยที่ไม่เคยทำก็ไม่เป็นไร ลองแนะนำครับ เชิญครับ
ค่ะขอโทษทีนะคะมองข้ามฟักข้าวหรือผักโอหลานะคะ ก็คือไอ้ลูกกลมๆที่มันเป็นสีแดงๆหนามๆนะคะแล้วตัวนั้นถ้าเป็นบ้านเราเขาจะทานยอดกับลูกอ่อนก็ทานได้แต่ว่าถ้าลูกแดงๆเขาจะทิ้งไปเป็นเป้าหนังสติ๊กเด็กๆนะคะ แล้วทีนี้เผอิญวันเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนเพื่อนส่งมาจากราชบุรีกับที่แถวโน้นนะคะนครปฐมเขาบอกว่าลองทำดูซิเพราะว่าตัวฟักข้าวเนี่ย มันไม่อร่อยค่ะจืดๆแล้วก็เฟื่อนๆแต่สรรพคุณนี่สุดยอดเลยนะคะถ้าคุณทานน้ำมะเขือเทศ12แก้วเนี่ยจะเท่ากับทานฟักข้าว1แก้วเท่านั้นเองนะคะหมายความว่าสรรพคุณของสารไลโคปินซึ่งทำให้ผิวพรรณดีป้องกันมะเร็งได้ตอนนี้ 80% นะคะที่เรายอดจำหน่ายของเราเนี่ยส่วนใหญ่ไปแล้ว 100% เนี่ยแบ่งเป็นแค่สวรสแค่ 20% อีก 80% เป็นฟักข้าวผสมสวรสค่ะเพราะว่าถ้าสาวๆเนี่ยทาน1แก้วนะคะจะเท่ากับทานน้ำมะเขือเทศประมาณ12แก้วค่ะในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย คนที่เป็นมะเร็งก็จะถามหาเยอะส่วนใหญ่คนอีสานมีครั้งหนึ่งเขาโทรมาบอกว่ามีลูกเขาเรียนด็อกเตอร์อยู่จุฬาหิ้วน้ำฟักข้าว2ขวดไปให้พ่อตอนนั้นทำคีโมอยู่ก็คือคีโมก็คือการที่ให้สารเคมี แล้วก็อยากจะอ้วกนะคะก็คือเขาก็ให้พ่อเขาทาน น้ำฟักข้าวผสมสวรสเพราะว่ามีรสเปรี้ยวแล้วก็ไม่ต้องอ้วกนะคะแล้วปรากฏว่าพ่อเขาอาการดีขึ้น นะคะก็คือพ่อเขาเป็นผอ.โรงเรียนแถวแถวหนองคายนะคะปรากฏว่าผอ.คนนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับน้ำสวรสกูไลเลยค่ะน้ำฟักข้าวนะคะตอนนี้นี่อีสานจะเยอะมากซึ่งเราไม่เคยส่งไปเลยนะคะแต่ว่าปากต่อปากตรงนี้สรรพคุณของสินค้าที่เราส่งไปนะไอตัวฟักข้าวมันจะเป็นลูกที่นครปฐมมันจะเป็นลูกยาวๆนะคะลูกหนึ่งประมาณกิโลถ้าปลูกดีๆนะคะกิโลครึ่ง กิโลหนึ่งเป็นขั้นต่ำอะค่ะถ้าปลูกดีๆรักษาดีๆนะคะแล้วต้นของเขาเนี่ยอยู่ได้ถึง30ปีเลยนะคะไม่ต้องปลูกใหม่ค่ะ ก็หมายความว่าถ้าปลูกขึ้นค้างไปมันเป็นไม้เถาเหมือนสวรสสวรสอายุได้แค่3ปีเก่งสุดแล้วนะคะที่คุณต้องปลูกใหม่แต่ว่าไอ้ตัวฟักข้าวเนี่ย คือเถามันจะต้นประมาณนี้เลยนะคะเท่าขาของคนนะคะแค่3ปีที่เราปลูกตอนนี้ที่กรุงไม้สักถ้าใครอยากปลูกนะคะไปดูแปลงสาธิตได้เราปลูกตรงนั้นประมาณ5ไร่อะค่ะนะคะแล้วผลผลิตตัวนี้กิโลละ15บาทประกันราคาไม่ตกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าตัวนี้คุณปลูกได้แต่ว่ามันลำบากในการขนส่งก็หมายความว่าคุณต้องใส่ตะกร้ามานะคะไม่เหมือนสวรสสวรสยังไงก็ได้ยาก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ไม่ต้องใช้ปลูกตามสภาพหากินเองนะคะ ร่วงก็เก็บมาขายแต่ว่าฟักข้าวต้องห่อทุกลูกก็คือแมลงวันทองอะค่ะจะชอบมากตัวนี้จะเจาะเป็นหนอนตอนแรกออกมาสวยมากเอามาขายให้เราพอมันสุกมันเหมือนมะม่วงสุกคุณคิดดูนะคะว่ามันเป็นมะม่วงสุกแล้วก็มันข้างในมีแต่หนอนแล้วก็ต้องทิ้งไปอะค่ะ ตัวนี้ต้องลูกเท่ามะนาวก็ต้องหาถุงผูกละแต่ราคาดีมากแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะก็คือปลูกทีเดียวได้ถึง10-20 ปีคือตัดแต่งเถาเลยค่ะหมายความว่าถ้า5ปีคุณตัดเลยตัดเถาสูงเท่าหัวเนี่ยนะคะตัดเลยแล้วมันก็จะแตกใหม่ มันจะยืดออกไปทุกข้อก็จะมีดอก นะคะแล้วก็จะออกลูกใหม่อย่างเงี้ยทุกครั้งที่เราปลูกตอนนี้เรากำลังศึกษาแล้วเราคิดว่าตัวนี้มันเป็นอะไรที่ปลูกแล้ว คือมันเป็นอาชีพเสริมนะคะอย่าคิดว่าเป็นอาชีพหลัก เพราะว่าเราปลูกสองข้างอาจจะปลูก ไปเห็นที่บ้านดงที่ยังเล่าไม่จบก็คือเขาจะตรงกลางเขาจะปลูกกระหล่ำ นะคะไร่ของเขาจะปลูกกระหล่ำเขาบอกว่าอันนี้เอาไว้กินเป็นเงินกินรายวันรายปีรายเดือนของเขาแต่สวรสสองข้างค่ะสองข้างของสวนเขาเนี่ยเขาจะปลูกเพื่อเอาเงินนั้นมาซื้อรถซื้อบ้านอะไรพวกนี้เขาบอกผ่อนรถผ่อนบ้านได้นะคะเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาคิดยังไงว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าถ้าปลูกลูกว่าที่เราบอกว่าคือมันก็เป็นค่าเทอมลูกได้กับปีหนึ่งเก็บได้แค่เดือนเดียวนะคะ2 เดือนเท่านั้นแหละมันไม่เกินกว่านั้นละ ก็คือพอออกเสร็จ เห็นอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ช้างอาจารย์อะไรนะอาจารย์ ออสเขาบอกว่าหน้าบ้านมีต้นหนึ่งเท่ากับคนโอบต้นนั้นน่ะรวยเลยนะคะถ้าเก็บได้ <laughs> ต้นก็คือหมายความว่าลูกละกิโลละ10 บาทเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะปลูกอะไรก็ได้ให้ชาวบ้านไม่ต้องลงทุนเยอะ นะคะอย่างปลูกเสาวรสที่ห้วยปูลิงเนี่ยเขาจะปลูกขึ้นต้นไม้ใหญ่ที่เขาไม่ใช้ พอลูกมันร่วงลงมาเขาก็เก็บมาขายเห็นไหมคะไม่ต้องทำค้างเป็นอุตสาหกรรมแบบเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวอะไรพวกนี้ไม่ต้องทำนะคะเราไม่เคยภูมิใจแล้วไม่เคยส่งเสริมให้ชาวบ้านถางดอยแล้วก็ปลูกเสาวรสนะคะเราชอบใจที่เขาปลูกเหมือนกับปลูกกาแฟใต้ร่มเงาต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะปลูกเสาวรสขึ้นต้นไม้ที่ไม่ได้ใช้ ปลูกโคนแล้วขึ้นคุมเลยนะคะจะอยู่ได้เป็น10 ปีที่ห้วยปูลิงมีต้นหนึ่งที่หลังบ้านหมอจินดานะคะเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยอยู่เป็น10 ปีแล้วต้นเสาวรสนะคะจะเป็นพุ่มใหญ่นะคะถึงเวลาเขาก็ร่วงมาเก็บมาขายได้เงี้ยค่ะก็คือ ถ้าเป็นป่าไม้พวกมะขามป้อม มีเพื่อนเขาเคยถามหานะคะเขาบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแถวภาคกลางอะค่ะเขาไปทำบ๊วยอะค่ะหรือเป็นยาแก้ไอเขาจะไม่ทำเป็นน้ำเพราะว่าน้ำมะขามป้อมมันอร่อยก็จริงแต่ว่าวิตามินซีไม่เหลือนะคะถึงแม้วิตามินซีจะอยู่สูงสุดแต่มันจะสลาย ไปตามกาลเวลาเวลาโดนแสงโดนอะไรพวกนี้ค่ะนะคะเราเลยไม่เล่นตัวมะขามป้อมแต่มะขามป้อมเขาไปทำยาแก้ไออะค่ะก็คือทำเป็นบ๊วยค่ะทำเป็นบ๊วยแล้วก็เป็นมะขามป้อมแช่อิ่มอะไรพวกนี้นะคะถ้าตรงไหนถ้าอาจารย์เห็นว่าในหมู่บ้านของเรามีต้นมะขามป้อมมีป่ามะขามป้อมเยอะๆบอกให้เขาเก็บไว้ค่ะอย่าตัดนะคะบางคนนี่ไปถึงก็เอาไม้เอามีดฟันเลยเป็นกิ่งนะ <laughs> มันต้องมีเทคนิคการเก็บนะคะแล้วตรงนี้บอกให้เขาว่ามันมีราคาค่ะนะคะมีราคาของมันในตัวของเขาเองนะคะ เหมือน คือเป็นคนที่ชอบมองอะไรแล้วก็คิดว่ามันทำประโยชน์ได้แล้วคิดว่าจะทำอะไรต่อนะคะนี่นิสัยนะคะคือพื้นฐานเหมือนตอนนี้มองเห็น ไปทานป๊อปคอร์นที่มันใส่ถุงแล้วอบไมโครเวฟเห็นไหมคะอาจารย์เห็นนะคะแล้วมองย้อนกลับมาที่บ้านของเรา ก็คือที่แม่สุยะเนี่ยเมื่อก่อนบอกว่าเป็นครูอาชีวะนะคะต้องสอนอาชีพให้ชาวบ้านก็คือไม่มีองค์ความรู้ในการทำข้าวปองต่อหรือว่าข้าวเกรียบว่าวนะคะไม่มีความรู้เลยจริงๆแต่ด้วยความพื้นฐานเป็นคนทำเบเกอรี่นะคะก็เอ๊ะเขาทำยังไงคือมีลูกศิษย์อะค่ะขอเล่านิดนึงว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้แม่เขากลับบ้านก็คือแม่เขาไปทำงานก่อสร้างที่เชียงใหม่แล้วก็ฝากเขาไว้กับตากับยายเขาเขาอยากแล้วเมื่อก่อนแม่เธอทำอะไรก็ถามเขาบอกว่าแม่เขาบอกทำคั่วข้าวปองต่อขาย เอ๊ะมันเป็นยังไงแผ่นมันเป็นก็ไม่เคยเห็นนะคะเคยทานอย่างเดียวเขาก็บอกว่า เอาไปคั่วในทรายนะคะเอาเป็นแผ่นงั้นเธอลองหาแผ่นนั้นมาให้ครูซิ แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบค่ะด้วยความที่ว่าเอาไปเข้าเตาอบ5 นาทีมันก็พองเต็มถาดนะคะไม่ต้องคั่วทรายและสะอาดด้วยตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ย ข้าวปองต่อนี่เป็นอุตสาหกรรมเลยนะคะของหมู่บ้านแม่สุยะค่ะก็คืออบจ.ก็ให้งบเป็นล้าน นะคะก็คือทำโรงเรือนเลยตากข้างบนเลยทำกระเบื้องใส เห็นไหมคะมันต้องได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนิดนึงนะคะเวลาเราทำอะไรอะค่ะมองให้ ครบวงจรนิดนึง นะคะแล้วมาคิดว่าเอ๊ะถ้าป๊อปคอร์นตรงนั้นอบไมโครเวฟได้ทำไมไอ้ข้าวปองต่อแผ่นดิบๆน่ะเราไปทำไมโครเวฟไม่ได้ล่ะ ในเมื่อมันเป็น snack นะคะมันเป็นอาหารว่างของคนไตแล้วก็เป็นการสืบทอดวัฒนธรรม ตรงนี้มันน่าทำได้คิดดูแค่คิดเฉยๆนะคะอาจจะเดี๋ยวเอาโรงงานไปลงที่แม่สุยะทำผลิตข้าวปองต่อแผ่นดิบมาให้ครูไรซิครูไรจะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาละอาจจะเป็นรสบาร์บีคิวรส อะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะคะคือข้าวเกรียบว่าวนะมันเป็นอาหารเป็นขนมที่มันอยู่ในพื้นบ้านของเราเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ทุกคนต้องใช้ เวลางานบุญงานปอยเราก็ต้องใช้ถูกไหมคะเนี่ย ขอให้พวกเรากลับไปคิดว่าในชุมชนของเรา ถ้าเราจะปลูกป่า นะคะ อย่างมะขามป้อมน่าสนใจละนะคะ คือมีคนอยากได้แต่เขาไม่ คือยังไงคะเขาอยากได้แต่เขาไม่อยากจะปลูกเองก็มีเยอะนะคะ ก็คืออย่างครูอะไรไม่อยากจะได้ไม่อยากจะทำข้าวปองต่อเองแต่จะไปซื้อแผ่นมาแล้วก็ซีลถุงแล้วก็ลองเอาเข้าไมโครเวฟดูซิแล้วก็จะปรุงรสลงไปในนั้นจะทำได้ไหมก็คือเด็กหอเดี๋ยวนี้เด็กทุกคนที่บ้านก็จะมีไมโครเวฟเป็นของตัวเองอยู่ละ อย่างแคบหมูไมโครเวฟอะว่านัสนันยังขายแล้วอะค่ะ นะคะแต่ให้อร่อยเหมือนกับให้เราทำมันคงไม่อร่อยแต่ไอ้ข้าวปองต่อนี่มันต้องทำได้แน่ๆล่ะ ฝากโจทย์ไปคิดนิดนึงนะคะว่ากลับไปแล้วไปดูว่า แต่ หามีอะไรบ้างในชุมชนของเราอะค่ะนะคะ คือเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าอาชีพที่เราจะทำในชุมชนมีอะไรบ้างไม่ใช่เห็นชาวบ้านจนก็จนอยู่งั้นทำอะไรก็ไม่ทำไม่ได้สักที ตอนนี้นี่ภูมิใจนะคะที่กลับมาทำสวรสเนี่ยค่ะเพราะว่าพนอคีทั้งหมู่บ้านเลย หลายๆหมู่บ้านเลยนะคะทำ ขายจากที่ไม่เคย มีรายได้เลย นะคะ มันเป็นความภูมิใจที่เราสามารถสร้างอาชีพให้กับชุมชนได้แล้วก็ป่าเราก็สามารถรักษาได้นะคะเหมือนตอนนี้ถ้าใครๆอยู่ในโซนอำเภอเมืองตอนนี้ปลูกลูกว่าส่งครูไรนะคะประกันราคาอยู่ที่กิโลละ10 บาท <laughs> แล้วก็ฟักข้าวถ้าใครสนใจปลูกก็ไปศึกษาวิธีแต่ต้องคุยกับครูไรก่อนนะคะไม่ใช่ปลูกมาแล้วมาขายให้ ไม่ซื้อค่ะ <laughs> เพราะว่าเราต้องรู้กันก่อนว่าคุณจะไปปลูกคุณจะต้องไปดูวิธีปลูกอย่างครูดำบอกว่าคุณต้องมีองค์ความรู้ก่อนนะคะไม่ใช่อยากจะปลูกก็มาขายให้เลยแล้วครูอะไรต้องซื้ออย่างนี้ไม่ได้นะคะงั้นครูอะไรก็คงจะตายแน่ๆละค่ะ <laughs> นะคะคือเขาเรียกว่า contract farming ต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณจะปลูกพื้นที่เท่าไหร่นะคะแล้วคุณจะปลูกอะไร แต่รับซื้อหมดอะค่ะด้วยความเป็นครูนะคะชาวบ้านเอามาขายให้กระสอบสองกระสอบซื้อหมดอะค่ะแต่ว่าถ้าคุณจะเอามาเป็นตันเป็นลำรถเลยแล้วคุณไปขายที่อื่นไม่ได้แล้วคุณจะมาขายให้เราจากการที่เราไม่เคยค้าขายกันเลยเนี่ยเราก็ไม่ซื้อ มันมีอะค่ะนะคะการทำธุรกิจจะเห็นว่า ราคาสูงที่ไหน นะคะน้ำจะไหลจากที่สูงมาหาที่ต่ำแต่เงินเนี่ยนะคะจะไหลจากที่ต่ำขึ้นไปหาที่ราคาสูงสูงเสมอนะคะตอนแรกเราประกันราคาแต่ตอนนี้ไม่ประกันราคาแล้วค่ะ อย่างครูโย่งเอามาขายนะ6 บาทนะคะแต่เราซื้อ8 บาทนะคะ รีบซื้อรีบซื้อเลยนะคะ <laughs> นะคะอุ้ยมานั่งทานกาแฟเขาบอกเขาขายกิโลละ6 บาทรีบซื้อเลยนะคะที่โรงงานเราซื้อกัน8 บาทนะคะ เหรอคะตอนนี้ลดราคาแล้วค่ะงานเลิกแล้วนะคะเหมาไปเลยค่ะ6 บาท <laughs> นะคะ ครูโย่งขายนะเอามา500 โลเขาบอกว่าขายกิโล6 บาทโอ้โหครูไรซื้อ8 บาทนะคะวันนี้มากัน2 ตัน 5นะคะตอนนี้ ก็ฝากไว้นะคะกลับไปอยากฝากครูกศนนี่ เก่งจริงๆค่ะยอมรับ
เมื่อมีปัญหาจงใช้หลักคิดเป็นของท่านโกวิทแล้วท่านจะสำเร็จครับ
พี่อะไรพี่อะไร เน็ตเนี่ยเบิ่งเป็นซีเก้าดัก
ก็ขอให้สู้นะคะเป็นครูกศนต้องสู้ทุกทางอะค่ะนะคะเขาสั่งอะไรต้องทำนะคะทำได้มากแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะคะ
ก็คงจะเหมือนกันนะครับ ก็คือก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆนะครับ สู้จนกว่าจะตายนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผมก็สำหรับผมก็ เอาความต้องการของ ชาวบ้านนะครับ มาเป็นพื้นฐานในการทำงานในสร้างป่านะครับ ถ้าไม่มี ความต้องการของชาวบ้านมาก็ทำงานค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยครับขอบคุณครับ
ครับ น่าจะ เดินทางมาที่พวกเราอย่างน้อยเวทีนี้ก็กระตุ้นให้เรา เรียนรู้ นะครับ ก่อนการทำงานน่ะ ครูดำมีอยู่คำหนึ่งที่จะพูดกับเราตลอดทีมงานสร้างป่าเนี่ย10คำพูดไม่เท่ากับ1การกระทำนะครับ ถ้าไม่กระทำไม่เรียนรู้ ปลูกจนตายก็ไม่รู้ครับ นะต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้ นะครับ มันมีเยอะมาก อาจารย์น้องได้พูดกับผมผมปลูกผักผมปลูกในภาชนะอะไรมันก็ออกสวยนะครับ อาจารย์น้องเอาก็พี่จบเกษตรผมว่ามันไม่ใช่ ผมไปราชการ4 วัน 5 วันกลับมา เหี่ยวหมดทำไมถามภรรยาคุณกันดาคุณไม่รดน้ำหรือ บอกฉันรดทุกวัน รดทุกวันก็เหี่ยวทุกวันนั่นแหละ นะครับเหี่ยวทุกวัน สิ่งอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราเอาใจใส่นะครับเอาใจใส่อย่างเดียวปลูกป่าเนี่ยแล้วก็จินตนาการนะการปลูกป่านี้จินตนาการใหญ่สุดนะครับพี่นะ ต้นแบบนี้ มันจะสูงระดับนี้ต้นนี้จะอยู่ใต้ต้นนี้ต้นนี้จะออกอย่างนี้ต้นแต่พืชทุกชนิดต้องการแสงนะครับแต่มากหรือน้อย ผมเป็นนักเกษตรที่บอกว่ารสไม่ชาติไม่หวาน ไม่มีปัญหาอะไร เราปรับปรุงได้แต่ปลูกแล้วมันรอดไม่รอดโตไม่โตเนี่ยมันยากนะถ้ามันตายแต่ต้นเนี่ยเพราะนั้น เรียนรู้เนาะและต้องทำอยู่แล้วนะครับท่านไม่ต้องกลัวท่านต้องทำ แล้วก็ขอบอกว่า ก่อนตายเนี่ยก่อนพวกเราจะตายไปจากโลกนี้พวกเราได้ปลูกป่าในโครงการเนี่ยทุกคนแน่นอนใครเป็นคนกศน.คนละ30 ไร่ นะครับภูมิใจไว้เลย นะครับชีวิตนี้ครูดำบอกว่า ปลูกป่า 3,000 ไร่ผมภูมิใจมาก แต่จะรอดกี่ต้นไม่รู้ <laughs> ยังอยากจะไปเอาสักที่หนึ่งก็คือที่ห้วยเก่งน้อยได้คุยกับครูสองคนว่าผมจะรับผิดชอบชาวบ้านสองคนนี้เอง ก็จะรับนะครับเป็นC9แล้วก็เอามากกว่าครูดำหน่อยท่านผอ.พิษก็จะรับนะครับผอ.รุ้นก็จะรับทุกคนจะมีเจ้าภาพที่เราไปเรียนรู้กับชาวบ้าน นะครับท้ายสุดนี้ผมใคร่ เชิญชวนพวกเรานะครับปรบมือกับเราวิทยากรนะครับอาจารย์อุไรครับผอ.ช้างครับผอ.อ้อยครับ ครูเก่งครับ ครูปาการตุ้ยดีครับ และสุดท้ายปรบมือให้ครูดำหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ